กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรากลุ่มเยาวชนวัยใส โรงเรียนกฤษณา วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน เยาวชนวัยใสใส่ใจผู้สูงอายุ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ หากเราเอ่ยถึงความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้สูงอายุ เรามักจะมองว่าสองช่วงวัยนี้มีช่องว่างระหว่างวัยห่างกันค่อนข้างมาก จึงอาจส่งผลให้ความคิด ทัศนคติแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ในวัยที่ถูกลดบทบาทต่างๆลง สูญเสียความมั่นคงในหลายๆด้าน ร่างกายก็เสื่อมถอย และจิตใจก็อ่อนแอ แปรปรวนได้ง่ายอย่างวัยผู้สูงอายุ ด้วยเหตุนี้ทางโรงเรียนกฤษณาจึงจัดตั้งโครงงาน เยาวชนวัยใสใส่ใจผู้สูงอายุขึ้น เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ลดช่องว่างระหว่างวัย และอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้สูงอายุ สอง เพื่อเป็นการฝึกจิตใจของเราให้เป็นผู้มีความเมตตา สาม เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม สี่ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง การศึกษาวิเคราะห์ ประชากรเป้าหมายได้แก่ ผู้สูงอายุในชุมชนบ้านกฤษณาที่อยู่ตามลำพัง ไม่มีลูกหลานดูแลจำนวน สิบ คน ปัญหาและสาเหตุได้แก่ ผู้สูงอายุไม่มีคนดูแลอย่างใกล้ชิด ผู้สูงอายุอาจเป็นโรคซึมเศร้าหรือเหงาค่ะ
พฤติกรรมเสี่ยง ปัจจัยภายในได้แก่ ผู้สูงอายุมีร่างกายอ่อนแอ ผู้สูงอายุมีจิตใจอ่อนแอ ปัจจัยภายนอกได้แก่ ลูกหลานหรือคนในครอบครัวต้องไปทำงานไกลบ้าน ผู้สูงอายุมีเวลาว่างมากเป็นพิเศษ ส่วนเป้าหมายนะคะ เป้าหมายเชิงปริมาณ ผู้สูงอายุในชุมชนบ้านกฤษณาที่อยู่ตามลำพังไม่มีลูกหลานดูแลจำนวน สิบ คน ได้รับการดูแลสุขภาพจิตและสุขอนามัยส่วนบุคคล จากกลุ่มนักเรียนจิตอาสา เป้าหมายเชิงคุณภาพ ผู้สูงอายุในชุมชนบ้านกฤษณา มีสุขอนามัยที่ถูกต้อง ได้รับการดูแลเอาใจใส่มากขึ้น ผู้สูงอายุมีสุขภาพจิตดีขึ้น
หลักธรรมและคำสอนของในหลวงนะคะ หลักธรรมได้แก่ หนึ่ง ความกตัญญู นักเรียนจิตอาสา มองเห็นถึงความ สำคัญของผู้สูงอายุ สอง จิตอาสา นักเรียนจิตอาสา มีความปรารถนาดีที่จะช่วยเหลือ สาม ความเมตตากรุณา นักเรียนจิตอาสา มีความเห็นอกเห็นใจผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานคอยดูแลค่ะ
คำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้แก่ เด็กต้องทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน หมั่นขยันเอาการเอางาน เอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจอยู่เสมอ ให้ติดเป็นนิสัย จักได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีความเจริญมั่นคงในชีวิต ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท พระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ระยะเวลาและสถานที่ดำเนินงาน ระยะเวลา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานที่ โรงเรียนกฤษณา และชุมชนบ้านกฤษณา หมู่ที่สาม
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง จัดตั้งกลุ่มนักเรียนจิตอาสา จิตอาสาวัยใส รวมใจสร้างสุข ผู้สูงอายุ สอง ขอคำแนะนำจากเจ้าอาวาสและพระวัดศพเพิง เพื่อทำความเข้าใจในหลักธรรมที่จะนำมาใช้ในการทำโครงงาน
สาม ขอรับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุในหมู่บ้าน สี่ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพประจำตำบลกฤษณา เพื่อขอข้อมูลของผู้สูงอายุในชุมชนกฤษณา เพื่อจะไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ และสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานดูแล
ห้า จัดทำตารางเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ทุกวันศุกร์ในชั่วโมงชุมนุม โดยผลัดเปลี่ยนกันไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุเป็นประจำ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง กิจกรรมเด่น การออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุในชุมชน หมู่ที่สาม ตำบลกฤษณา อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี
ผลที่เกิดขึ้นนะคะ หนึ่ง ผู้สูงอายุมีขวัญกำลังใจ สอง นักเรียนเป็นผู้มีความเมตตา สาม ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม สี่ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ